การที่เราไม่คิดแทนคนอื่น การที่เราไม่ ไป ตำหนิชีวิตคนอื่น ไม่บงการไม่ไม่จุกจิกชีวิตคนอื่น แต่ว่าโฟกัสชีวิตตัวเองให้มากขึ้นแล้วมันจะมีความสุข แล้วชีวิตเราจะดีมากขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงที่อยากจะบอกนะทุกคนอ่ะพูดถ่วงไปงั้นแหละ ให้คน เอฟ ตะกร้าอยู่ มันก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ก็จะให้ลงให้ลงให้ลง ไม่โอเคหรอกนะ คนมา เอฟ ของหาตังค์กินหนมอะ เอาเลยไง
เอาเลยจ้ะกินหมูปิ้งสักสองคำก่อนไหมจะได้มีแรงอ่ะโอ้แล้ว
ข้าว
ร้องเพลงแล้ว
ข้าวแล้วโหให้หนูลงตอนของกำลังขายดิบขายดี
เอาก่อน นี่แล้วทำไมนี่ปุ๊บซดน้ำแข็งก่อนเลย เส้นเสียงมันจะหดไง
ฮัลโหลครับ อ่าเข้าเข้ามากี่โมงครับ พี่มีชุดนี้มันใส่จริงได้ป่ะถ้ามันได้แต่ใน